ก็กราบสวัสดีนะครับผม อยู่กับเกมสล็อตนะครับผม วันนี้เราจะเป็นจ่าหรือว่าหมู่นะ อยู่กับทุน50 บาทนะครับผม เมื่อกี้เล่นไปประมาณ 10 กว่าบาทแล้วนะ แล้วมันหน่วงครับผม เน็ตช้านะครับผม เน็ตต้นเดือนนะ สงสัยหัวหน้ายังไม่ได้จ่ายค่าไฟฟ้า <laughs> ไป ตาแรกจะหมู่หรือว่าจ่าครับผม อยู่ที่เมตร 45 45 ไม่ใช่ดิ เมตร 4.50 50 นะครับผม เวลาไม่ลงคลิปนะ พูดได้นะผม เวลาลงคลิปนี่แบบมันกดดันยังไงไม่รู้นะ พูดกระตุกกระตัก ไป ถ้ามันเข้าตาแรกครับผม แสดงว่ามีลาง สวยไอ้สอง โอ้โห ตาแรกสวย ไห ไห ข่อยมักไหเด้อ เฮ้ย ไห มาละบ่ มาละบ่ อิหยังมา อิหยังมา อิหยังกะได้ อิหยังกะได้ อุ้ย เฮ้ย ขวัญบ่แม่เนาะพี่น้องเอ้ย ไป โบนัสมันจะมาเข้าอะไรซองแรกนี้อะ มาก็ไม่มาให้ตีเสือสิงโตนะ ดูดละ ดูดมันน้ำก๊อกเลย ไหลยาวมันน้ำก๊อกเลย เฮ้ย อุ้ย สวยครับพี่น้อง เอ้ย ขณะนี้ผมก็เล่นอยู่ที่เวลา 3 ทุ่ม 29 นาทีนะครับผม ไป จัดไปไอ้สอง นึกว่าจะได้กินมาม่าแล้วครับผมเดือนนี้ จัดไปไอ้สอง <coughs> วันนี้ก็หมดไปหลายพันนะครับผม ปรับเปลี่ยนดีกว่า ไม่เทอร์โบนะครับผม ปล่อยให้ไหลไป ไหลลงสู่ทะเล เอาละครับผม อี มีกระตุก มีกระตุกครับผม <laughs> จังไดเนาะ จังไดเนาะ อุ้ย เต็ม ยังไม่เต็มครับ อุ้ย ใครเข้ามาแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ชมรมบ่าวเหนือครับ มีแบบคลิปรถนะครับผม แล้วก็สตรีมเกมด้วยนะ อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับผม พอดีเก็บตังค์ซื้อกล้อง <laughs> ทุย เก็บตังค์ซื้อกล้องกับคอมอยู่นะครับผมช่วงนี้นะ แล้วก็ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับผม พอดีติดทหารอยู่ 2 ปีครับผม อีก 6 เดือนผมก็ปลดประจำการแล้ว แล้วผมว่าจะรวมพลไบเกอร์ออกคลิปแถวเชียงใหม่นะครับผม พอดีผมอยู่เชียงใหม่อะ ถ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม subscribe ด้วยนะผม ไม่ใช่ให้ไป subscribe นะ ให้ติดตาม subscribe ก็พอนะผม ไปไอ้สองดูดแล้วไอ้สองมันดูดแล้ว ทุกคืนนี้มันดูดเอาดูดเอานะผม ดูดไหลมันนำก๊อกเลย ฟันสิงโตสักทีเถิดนะ เมื่อกี้ก็เล่นอีกเว็บหนึ่งครับผมโอ้โห ได้ดาบ4ทีเนี่ยหลบเป็นกบหมดเลย อุ้ยไอ้สอง ตายยากครับผม อ่านจวดจวด ลายยากครับผม ยังไม่ได้หมุน free stream เลยครับผม stream เกมเลย เฮ้ยได้อะไรวะเมื่อกี้ลืมดู ไปอีก10 ครั้งละ ก่อนได้ตีสิงโตอีกสักครั้งนะผมเลิกแล้วผมพอละ58หายลงครับ เอ๊ะลายมันยากว่ะพี่น้อง ไม่ได้ว่าแล้ว สวยอยู่โล่แถว3โล่แถว2เห็นไหมแถว3เด้อ สวย ไอ้สอง ไหไหไห สวย ไหลงแม่ไหลงแม่เนาะ องุ่นลงแม่ด้วยก็ได้ สวย free stream 5ครับผม อุ้ยสวย free stream 10 <laughs> สิงโตโอ้โห มาทำไมครับสิงโตมาเป็นกรงเลย สงสัยจะได้กินหมูนะผม อย่างน้อยก็ไม่ได้กินมาม่านะ โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไป สวดคาถาให้มันหน่อย4ก็เต็ม10นะ จะขึ้น200หรือว่า300หรือเปล่านะครับผมมันดูกัน ไม่ได้ก็ลงครับผมได้ก็ลงนะ ทำทุนหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเจ้าโอ้โห วันนี้คลิปจะเจ้าจะสั้นแล้วครับ <laughs> ไหลมาอีกไหลมาอีกไปให้ไหล ไป ไหลลงสู่ทะเลหายากมากครับผมไอ้ปี stream 10กับไอ้20เมื่อวานผมได้เต็ม20นะ อ้าว ดูดคืนแล้วนะ ฝากกดติดตามช่องคนหน้าใหม่ด้วยนะครับผม โอ้ตูดไป 4-5 รอบแล้ว ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย ถ้ามันไม่ดูดมันก็ไม่ใช่แครอทนะครับผม อุ้ยนึกว่าจะได้ฟันสิงโต ฟันสิงโตสักเทือเสียนะ เดี๋ยว เราหมดนี่ผมว่าจะขยับเม็ดยังก็ไม่รู้นะ ถ้ามันเข้าว่าจะขยับเม็ด มันมาแบบลายไม่สวยเลย นักรบนี่ก็มานี่อ้าว เน็ตหน่วงนี่นะครับผม เดี๋ยวออกไปนอกห้องแป๊บนึง สงสัยเน็ต ไฟจะมาไม่ถึง โอ้ย เวลาผมไม่ลงคลิปเนี่ย พูดได้นะแบบชัดเจนมากเลย เวลาผมลงคลิปทีไรนะ พูดกระตุกกระตักเลย ไหนลองเศษดิ อุ้ยไอ้ห่า กูลงเศษ3 บาทโอ้ใช่ กูอยากจะลงให้เป็นภาษายุโรป พอแล้วมั้ง ยัง ขอต่ออีกหน่อยนะ50 บาทได้มาประมาณ150นะ ถือว่ากำไรอยู่นะ ถ้าจะหยุดก็หยุดได้นะครับผม ลองไปต่ออีกนิดนึง <coughs> เดี๋ยวผมขอลองขึ้นเม็ดนะ เม็ด6ไม่เคยเห็นใครเล่นนะ กดสัก3 ครั้งดิ เสียงดูนะผมคุกกี้เสียงไทย มันมาแบบนี้ เม็ดนี่แหละดีสุดแล้ว เราจะไม่โลภนะ โอ้ยมงกุฎมาหน่อย ลายมัน ยากเกิน ไม่ได้ฟันสิงโตเลยขอฟันสิงโตหน่อยคิดถึงมาก อ๋อมันมาแบบ สลับซ้ายสลับขวา เริ่มจะไม่ใจแล้วนะดูจากทรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไว้เล่นอีกทีนะ เที่ยงคืนนะครับผม อ๋อ ไอ้ทิศเอ้ยไอ้ทิศ ไหลเป็นน้ำก๊อกเลย อุ้ยอุ้ย โอ้เต็มแข้งครับผม มาแบบประกายตา แล้วมันนักรบมันจะมาทำไมเนี่ย มันไม่มีสงครามในรูปหนึ่งอะมาบ่อยเลยกัน อ่ะ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจะหมดก่อนนะ เอาเศษไปอีกสักหน่อยนึง มันดูดไปแล้วครับผม ดูทรงแล้วนะ ถ้าอยากชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตาม subscribe นะผม ถ้าจะไปต่อก็ไปต่อได้นะผม แต่แบบดูทรงแล้วมันไม่ได้นะผม ผมดูแล้วนะ เราอย่าโลภนะผม มีทุน50ได้มา100กว่าก็โอเคแล้ว เจอกันคลิปหน้า Let's go.